มันจะเป็นเสียงแบบ เฮ้อ
เป็นเป็นอาการหอนหรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่หอนเสียงเหมือนรอบรอบเครื่องอะครับ จากออกตัวเฮ้อเป็นท้องช้างมันยานเฮ้ออย่างเงี้ย
ในในเรื่องความเร็วก็จะ
ตกลงไปเลยใช่เพราะว่าสายพานมันมันกินลงไปเยอะ
ตกอ๋อ
พอกินลงไปเยอะปุ๊บปัญหาก็คือสายพานมันก็จะขาด เพราะมันจมลงไปเยอะนี่แหละครับ
อืม
พอครบกำหนดปุ๊บเราจะต้องเปลี่ยนเลย เห็นไหมฮะ
ใช้เวลา ยี่สิบนาทีได้มั้งเนี่ย
จริงๆ ถ้าไม่คุยจะไวกว่านี้พอดีคุย
<laughs>
คุยเยอะพอคุยเยอะก็อย่างนี้แหละครับ มันก็ใช้เวลานาน ถ้าไม่คุยจะไวกว่านี้อีกปุ๊บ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 เสร็จแล้ว ลูกค้าบางทีมาไกลๆบอกอ้าวเสร็จแล้วจริง
ไปแล้ว
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ Forza คันนี้นะครับ เดินทางมาถึง สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาแล้วครับที่ว่าเราจะต้องเอาตัวเนี้ยไปเปลี่ยนชามนะครับ แต่ชามเดิมของโรงงานเนี่ยไม่ค่อยตอบโจทย์ผมเท่าไหร่นะครับ หกพัน รอบเนี่ยจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็คือนิสัยการขับขี่ของผมเนี่ยจะใช้ สามใบ ปี๊บ สาม ใบนะครับ ใน ในการฟรีรันเนี่ยจะอยู่ที่ หกพัน รอบนะครับ เข็มไมล์มันจะตีไปที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ ครับ ซึ่งผม รู้สึกว่าถ้าบิดเกินกว่านี้มันจะ มันจะเหมือนจะฝืนเครื่องหรือว่าเครื่องมันจะ มันจะแบบบิดไม่ขึ้นแล้วอ่ะ อืม ก็ต้องไปดูครับว่าที่ร้านเนี่ยเขาจะมีสูตร ที่ผมต้องการหรือเปล่า หรือว่าตอบโจทย์ผมหรือเปล่านะครับ แล้วร้านก็วันนี้ก็ได้เลือกไว้แล้วครับ ก็คือร้าน GLP Racing นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าสูตรชามของเขาเนี่ยจะเป็นสูตร มีสูตรอะไรบ้างนะครับ ต้องไปดูกันที่ร้านครับ แล้วก็ระหว่างนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวจะให้ดูไปด้วยนะครับว่า การขับ ก่อนเปลี่ยนกับการขับหลังเปลี่ยนเนี่ยมันจะแตกต่างกันมากแค่ไหนนะครับ โอเค ไปกันเลยครับ
ก็ระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยว ก็จะทดสอบไปด้วยเลยนะครับว่าก่อนเปลี่ยนกับกับตอนเปลี่ยนแล้วเนี่ย ความเร็วแล้วก็รอบเนี่ย มันจะแตกต่างมากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับ หกพันรอบ จะอยู่ที่หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่า ไหนอะ ไหนร้านอะ อ๋อนี่ไง ชึบ เจอแล้วอุ้ย อุ้ย เผลอไปบีบแตรใส่ฮะ ขอโทษครับ
ท่องเที่ยว
คือ คือผมอ่ะเออเป็นทรงที่ว่า
ก็
แบกหนัก
คือถ้าอยากให้รอบต่ำเต็มที่เลยเนี่ยก็จะเป็นสูตร C สอง เค สอง
C สอง
รอบ
เคสอง
อ่า C C สอง เค สอง เนี่ยหนึ่งร้อยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าสิบห้า ถึง ห้าพันแปดร้อย
อ๋อ
อ่าประมาณนี้เลยเพราะของเดิมที่ติดมากับรถเนี่ยหนึ่งร้อยจะอยู่ที่ หกพันสองร้อย
ครับ
อ่าแต่ชาม C สอง เค สอง เนี่ยรอบเขาจะต่ำอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ไม่เกิน ห้าพันแปดร้อย
อืม
ครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องการร้อยยี่อยู่ที่เอ่อ หกพัน เนี่ย ค่อนค่อนข้างยาก เพราะว่ารอบรอบมันต่ำจัดพอต่ำจัดแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นเขาไม่ค่อยไหว
อ๋อเออใช่ผมก็ขึ้นเขาเหมือนกัน
นึก
งั้น
นึกถึงขึ้นขึ้นเขาด้วยแต่ถ้าเกิดวิ่งทางลาบยาวๆเนี่ยสบาย
ครับ
<laughs> ครับ
โอเคครับงั้นตามนั้นเลยครับสูตร
โอเค
C สอง เค สอง นะครับโอเคครับ
สูตร C กับ สองเคสอง นะครับเปลี่ยนชุดเลยนะครับอยู่ที่สามพันสองร้อย
ใช่ครับ
บาทนะครับ
ครับ ที่นี่อุปกรณ์พร้อมนะครับเนี่ย ดู
อันนี้ก็เป็น C สอง เค สอง นะครับซึ่ง มันผ่านจากจุดนี้มาแล้วนะครับทำมาเรียบร้อยหมดละ นะมันก็จะได้หน้าตาแบบนี้เกิดขึ้นมา C สอง เค สอง
ครับ
นะครับมันก็จะเป็นลักษณะงาน ซี เอ็น ซี ตัวนี้เกิดขึ้นมา เดี๋ยวช่างทำชามตัวนี้ให้นะครับ มันจะมีขึ้นแบบไว้อยู่ เป็นงาน ซี เอ็น ซี
ช่างครับแล้วผมสงสัยอะเวลาขึ้นเขาเนี่ย
ครับ
ถ้าใช้ชามตัวนี้เนี่ย
ครับ
มันต้องเร่งรอบไหมครับ
เร่งมันต้อง
เหมือนปกติไหมครับ
มันต้องเปิดเปิดคันเร่งให้เยอะ แต่รอบเขาก็ยังต่ำเหมือนเดิม
อ๋อ
คุมไว้เหมือนเดิม มันจะไม่เหมือนพวกชามซิ่งนะ เพราะชามพวกนี้มันมันมันเป็นชามรอบต่ำ ขับชิวๆเดินทางได้ ส่วนเม็ดเนี่ยก็จะมีการวางไว้ให้ทั้งหมด เก้า เม็ดด้วยกัน เผื่อเราเองไม่ชอบแนวทัวริ่ง มันก็จะเป็นแนวสปอร์ต ซึ่งจะมีสูตรการไล่อีก
สปอร์ตไม่น่าไม่น่าจะสปอร์ตแล้วล่ะ
เพราะว่าเผื่อ
ของแบกเยอะมาก
คำสั่ง G-code มันจะมีตัวเลขว่ามันไปถึงไหนกินถึงไหนมันจะตามกราฟนี้เลย อันนี้ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองการทำจุกหน่อยนะครับ อันนี้ก็ปรับองศา ซี เอ็น ซี เรียบร้อยละออกมาก็เป็นรูปแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ปั๊มตา จะได้รู้ว่าชามตัวนี้เป็นสูตรไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสูตร สอง เค สอง ซี สอง เค สอง แนวทัวริ่งรอบต่ำ ปึ๊บเรียบร้อยโอเคอ่ะ ต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชามนะฮะ C สอง เค สอง ลองเม็ดนะครับก็จะมีการเปิดทั้งหมดเลยนะครับส่วนเม็ดช่างจะมีทั้งหมดเก้าเม็ดด้วยกันนะครับเราก็จะมีสูตรที่ไล่ในนี้แล้วก็จะเป็นสูตร touring กับสูตรสปอร์ตนะครับส่วนสปริงนะครับสปริงตัวนี้นะครับเป็นเป็นสปริงที่นิ่มกว่าของเดิมนะครับอยู่ที่สามร้อย อาร์ พี เอ็ม ทำไมถึงไม่ใช้สปริงแข็งสปริงเหลืองสปริงขาวสปริงแดงอะไรพวกนี้เพราะว่ามันจะมีค่า อาร์ พี เอ็ม สูงพอค่า อาร์ พี เอ็ม สูงปุ๊บปัญหาก็คือรอบเครื่องมันจะสูงเดี๋ยวช่างจะมีตัวนึงให้ ให้จับอ่ะเดี๋ยวเรามาตัวนี้ช่างจะเตรียมไว้ให้สำหรับ ลูกค้าเสมออ่ะลองลองกำดูครับอันนี้เรากำได้เนาะ
ครับ
ไอ้นี้เปรียบเสมือนสปริงเดิม กับรถ
ครับ
ร่างกายเราเปรียบเสมือนเครื่องยนต์นะครับคราวนี้เมื่อเราปรับมานิดนึงอ่ะรู้สึกกำดูครับเราออกแรงน้อยไหม นิดนึง
นิดนึงครับ
รู้สึกว่ามันมันกำง่ายขึ้นใช่ไหมครับโอเคก็เปรียบเสมือนสปริงตัวนี้แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเราใส่สปริงที่มันมีค่าที่แข็งขึ้นพวกสปริงเหลืองสปริงแต่งอ่ะที่เขาใส่ใส่กันนะครับมันจะทำให้รอบเครื่องมันสูงอ่ะคราวนี้เราออกแรงครับ
ใช่ใช่
อันเนี้ยอันเนี้ยคือสปริงเหลืองหรือสปริงแดงร่างกายเราออกแรงต้านเยอะพอออกแรงต้านเยอะรอบเครื่องมันสูงไหมครับ
สูง
สูงมันก็จะเป็นรอบเป็นเงาตามตัวเลยเห็นไหมครับว่ามันกินนะกินน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิม
ก็คือมันสร้างภาระให้เครื่องด้วยหรือเปล่า
ถูกต้องถูกต้องแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเราต้องการไม่ให้สร้างภาระของเครื่องยนต์นะครับเป็นไงครับเครื่องยนต์มันก็ออกแรง น้อยเห็นไหมครับ เนี่ยครับคือหลักการคือ
อืม
หลักการทำแนว touring มันแตกต่างกับชามซิ่ง
แล้ว
เออ
อ่าถ้าสปริงเนี้ยครับมันเรื่องความทนทานอ่ะมันจะ
ครับ ความทนทานโอเคสปริงพวกนี้นะครับเป็นสปริงแท้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับความทนทานก็ขึ้นอยู่กับการใช้งาน
ครับ
สี่หมื่น โลเปลี่ยนเลยก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าสปริงเนี่ยมันมันถูกกดอย่างนี้ตลอดเวลาพอมันถูกกดปุ๊บมันก็จะมีค่ายืดของสปริง นะครับแต่ไม่มีผลมากเรื่องของ อาร์ พี เอ็ม ชามนี่นะครับเป็นชามศูนย์แท้จากโรงงานอยู่แล้ว
ครับ
อายุการใช้งานตามกำหนดของศูนย์ก็อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน กิโลคุณจะต้องเปลี่ยนชามนอกชามในเม็ดแล้วก็สายพานถูกต้องไหมครับ
ครับ
อ่าตามคู่มือใต้เบาะที่เขาเขียนไว้ฉะนั้นเราจริงๆแล้วเนี่ยเรายืดได้ นะครับยืดได้อยู่ที่ หกหมื่น โลเลย หมายถึงว่าชามชุดเนี้ยอยู่ที่ หกหมื่น โลได้แต่เม็ดคุณจะต้องดูความสึกหรอว่าตามอายุว่าอยู่ประมาณไหนคุณเปลี่ยนไปตามอายุการใช้งานของเขาได้เลยหรือล้างทำความสะอาดถ้าเม็ดมันสึกเราก็ซื้อเปลี่ยนได้เลยถ้าคนมีกำลังที่จะเปลี่ยนอ่ะพอครบอายุ สองหมื่น ก็ สองหมื่นห้าพัน ก็เปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลยนะครับตามอายุของศูนย์เลยแต่สำหรับคนงบน้อย เงินไม่ค่อยมีว่ะ เราก็
ขออีกสักนิดนึง
อ่าขออีกสักหน่อย สี่หมื่นโลก็ยังดีแต่ถ้าเกิดเรามีแพ็กเกจเนี่ยเราพร้อมที่จะ
อ๋อ
service เขาเนี่ย ตามอายุการใช้งานเลยครับ สองหมื่นห้าพัน กิโลเปลี่ยนเลยชามนอกชามในเม็ดสายพานทุกอย่างเปลี่ยนให้ครบไปเลย
ครับ
นะเพื่อความสบายใจของเราโอเค งั้นเดี๋ยวช่างจะได้ประกอบ
ได้ครับ
โอเค
ผ้าคลัตช์ยังเหลือ
ถ้ายังเหลือเยอะอยู่ครับ
อันนี้ของเดิมครับเนี่ย
อันนี้ของเดิมครับ อ่าอันนี้ของ เป็นไงครับ
อันนี้จะอ่อนกว่า
อ่าถูกต้องครับเพราะว่าช่างจะเน้นให้อ่อน มันมีผลต่อรอบเครื่องแต่ถ้าเกิดว่า สปริงถ้าเราอยากได้รอบที่สูงขึ้นเราก็เอาเอาสปริงของเดิมใส่ก็ได้ครับ
อันนี้ยังเบาๆนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
อ่า
นะ
ส่วนอันเนี้ยต้องใช้แรงกดครับ โอ้ย
ต้องยิ่งเป็นพวกสปริงแข็งเป็นไงครับหนักกว่านี้นะที่ให้กำน่ะ
อืม
ตามนั้นเลยเพราะว่าสปริงแต่งแข็งๆเนี่ยมันเหมาะสำหรับพวกเอ่อทำช่าง open cam ที่มีกำลังอัดสูงๆอะครับ ส่วนสปริงนะครับเดิมติดกับรถกับสปริงแต่งตัวนี้มันจะต่ำกว่าตัวนี้สามร้อย อาร์ พี เอ็ม
ครับ
เราสามารถที่จะ remix ก็ได้นะครับเพื่อที่เอ้ยเราอยากได้รอบที่สูงขึ้นเราก็เอาตัวนี้ใส่ได้ นะครับแต่ที่ช่างจัดให้เป็นชุดเซตเนี่ยคือชุดเซตเนี้ยเป็นชุดที่ช่างคิดค้นมาหมดแล้วว่าจะต้องได้รอบประมาณนี้นะอะไรประมาณนี้อ่าไม่งั้นเดี๋ยวใส่ช่างทำไมรอบมันสูงกว่าที่บอกมา
อืม
สายพานนี่ก็เพิ่งเปลี่ยนมา
เพิ่งเปลี่ยนอ่ะ
โอเค
ยังเหลือผ้าคลัตช์
ผ้าคลัตช์นี่ก็ยังเหลืออยู่อีกสัก ออกออกทริปสักสองรอบอะครับก็เปลี่ยนได้แล้ว
<laughs>
นะครับเป็นขอให้เป็นผ้าคลัตช์เดิมไอ้ที่ม่วงๆเนี่ยมันมันเกิดจากการฟรีทิ้งนะครับล้อหลังเนี่ยนะไอ้ล้อหลังเนี่ยมันฟรีทิ้งอย่างเงี้ยครับแล้วก็คลัตช์มันก็อยู่อยู่เฉยมันทำทำงานปกติของเขาอยู่เฉยแต่ตัวเนี้ยมันก็จะ
อืม
ปุ๊บมันก็จะฟรีทิ้งพอฟรีปุ๊บมันก็เกิดความร้อนแล้วก็เกิดความม่วงแต่ใช้งานได้ปกติครับ ไม่มีผลอะไร
ไอ้กระโหลกเนี่ยมันมัน
ไม่ต้องกัดลายครับ เราเน้นใช้งานเดิมๆ ถ้าเรายิ่งตัดลายไปปุ๊บเนี่ย
อืม
ปัญหาคือมันจะกินผ้าคลัตช์ แล้วผ้าคลัตช์ก็จะหมด บางทีก็จะเกิดเสียงฟิวฟิวฟิวออกมา
ถ้า ถ้าผมเปลี่ยนผ้าคลัตช์เนี่ยผมต้องเปลี่ยนกะโหลกด้วยไหมครับ
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
ไม่ต้องใช่ไหมครับ
ถ้าอยากจะกัดลายก็กัดแบบละเอียดก็พอครับ รูปดู รูปเอาเอามือลูบดูรู้สึกไหม
อ๋อไอที่เป็นรอย
เป็นรอยอย่างเงี้ยใช่ เพราะว่าสายพานมันมันกินลงไปเยอะ พอกินลงไปเยอะปุ๊บปัญหาก็คือสายพานมันก็จะขาด เพราะมันจมลงไปเยอะนี่แหละครับ
อืม
พอครบกำหนดปุ๊บเราจะต้องเปลี่ยนเลย เห็นไหมฮะ
ครับ
จมเนี่ยครับ คืออาการเสียของเขา
แล้วถ้าสมมุติว่ามันเป็นท้องช้างอะครับ
นั่นแหละครับเหมือนกันเลยครับ
แล้ว
ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน
แล้วในท้องช้างเนี่ย
ครับ เสียงมันจะเป็นยังไง
อ่า
อารมณ์เป็นยังไงใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
มันจะเป็นเสียงแบบ
เป็นเป็นอาการหอนหรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่หอน เสียงเหมือนรอบรอบเครื่องอะครับ จากออกตัวเฮ้อเป็นท้องช้างมันยานเฮ้ออย่างเงี้ย
ในในเรื่องความเร็วก็จะ
ตกลงไปเลย
ตกอ๋อ
ใช่ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว จบ
โอ้ใช้เวลายี่สิบนาทีได้มั้งเนี่ย
จริงๆ ถ้าไม่คุยจะไวกว่านี้พอดีคุย
<laughs>
คุยเยอะพอคุยเยอะก็อย่างนี้แหละครับ มันก็ใช้เวลานาน
ถ้าถ่ายคลิปก็อย่างเงี้ยถ่ายคลิปก็ยังไง
ถ้าไม่คุยจะไวกว่านี้อีกปุ๊บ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 เสร็จแล้ว ลูกค้าบางทีมาไกลๆบอกอ้าวเสร็จแล้วจริงๆเออเสร็จแล้ว
ผมนึกว่าผมผมนึกว่าจะนานแบบเอ้ยชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ย
นี่ นี่คือทุกอย่างช่างจะทำสดให้ลูกค้าเสมอ
ครับ
จะไม่มีการทำชามรอไว้ไหลไว้ ยกเว้นแต่ว่าเป็นชามใหม่อย่างเงี้ยจะทำรอไว้อย่างลูกค้ามาอย่างเงี้ยก็จะทำที่เห็นนั่นแหละกึ่งสดให้เห็นเลย
อืม
อ่ะโอเค
อยากมาก
เอาได้ครับได้ครับไม่เป็นไร
ไปแล้ว
ลองดูโอเคครับผมมาต่อไปเจ้าของรถต้องลองแล้ว
อ้าวต้องลอง
ไปลองดูว่ามันได้คุยแบบไหนบ้าง
ไปไปลองกันถ้าถ้าลองแบบกลับบ้านไปเลยได้ไหม <laughs> รู้สึกอันนี้ตอนออกตัวนะเอ่อการออกตัวมันมันจะมีความแรงอยู่นะอืมมันมีความรู้สึกต่างจากเดิมอยู่เยอะเลยแหละเออเดี๋ยวเรื่อง <coughs> เรื่องความเร็วอ่ะเดี๋ยวเราจะไปลองกันที่เราไปลองตอนกลับดีกว่านะยังไม่ได้จ่ายตังค์ช่างเลยเนี่ย แต่การบิดอะไรมันจะเหมือนรู้สึกเบามากเลย อืม
อืม
ผมรู้สึกถึงความไหล แต่ว่าไอ้เรื่องนุ่มเนี่ย
เออ เออ
ผมว่าผมต้องไปบิด
เดี๋ยว
ต้องไปบิดดูตอนตอนขากลับ
อ๋อต้องไปบิดดูนะ เออ โอเค โอเค แต่ถือว่าตอบโจทย์เนาะที่เราทำมา
ครับ ก็เดี๋ยวต้องลองลองลองวิ่งทริปยาวดู
ต้องวิ่งดู โอเค ถ้าเราแบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องของ top speed
ครับ
นะครับ เราเน้นเรื่องว่าเออเน้นเดินทางใช้งานท่องเที่ยว รอบเครื่องเขาจะไม่หึงไม่ไม่ไม่ค้างหรือไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ทรมานเครื่องยนต์นะครับ
ใช่ครับ
มันออกแบบนุ่มๆอ่ะออกแบบไหลๆอ่า
ถ้าถ้าของโรงงานอ่ะ ผมรู้สึกมันมันมีความฝืนเครื่องในในช่วงช่วงปลาย
มันลั่น
ใช่ครับแบบมันฟื้อแบบ
เนาะ เอ
อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะแบบ
อ
มันเหมือนเครื่องสั่นนะครับ
เครื่องสั่นแต่นี้มันรู้สึกแล้วเฮ้ย
แต่เนี่ยพอพอเร่งอ่ะมันมันจะมีความแบบว่า
ครับ
มันยังไม่เหมือนเครื่องยังไม่สุดของมันนะ
ใช่ ที่ออกตัวไปกินเนี่ยเห็นไหมครับว่าหนึ่งร้อยแปดสิบถึงร้อยเนี่ยอยู่ประมาณห้าพันห้าดูเลขหมายยังดูดูอาร์
ดู
พีเอ็ม
ดูแล้วครับแต่ว่ายัง
ยัง เออ ยังยังไม่ค่อยนี่เลยโอเค
ยังไม่ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ออกนอกถนนแล้วลองดูครับหนึ่งร้อยกิโลเมตรเนี่ย
ครับ
อาร์ พี เอ็ม อยู่ที่เท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบอยู่ที่เท่าไหร่
ครับ ครับ
เราจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้เลยเห็นเลยว่าเฮ้ยมันมัน feel มันต่างกันเลย ระหว่างชาม touring รอบต่ำมันจะเป็นแนวนี้เลย
ครับ
โอเค
ไอชามตัวเนี้ย
ครับ
ถ้ามาเปลี่ยนเปลี่ยนที่นี่เอ่อเรื่องการจองคิวอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อโอเค เรื่องการจองคิวไม่ต้องจองคิวครับ เพราะว่า walk in มาหน้าร้านได้เลย ใช้เวลาเต็มที่ไม่เกิน สามสิบ นาทีฉะนั้นการมาที่นี่ไม่ต้องจองคิว
อืม
walk in มาได้เลย แค่ทักหาปุ๊บก็มาได้เลยนะครับ ส่วนชอบสไตล์แบบไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาคุยกันหน้าร้านว่าสไตล์แบบไหนที่มันตกจริตกับเราที่สุด
ตอนนี้ ตอนนี้ที่ร้านมีกี่สูตรครับ
ตอนนี้มีทั้งหมดสี่สูตรนะครับ มีตระกูลก็คือจริงจะเป็นแนว touring หมดเลย ก็คือซิ่งบวก
อ๋อ
touring ก็คือ หนึ่งเค
ครับ
หนึ่ง แล้วก็สูตรและสูตรใหม่ล่าสุดก็คือ C หนึ่ง เค หนึ่ง ไอตัวเนี้ยมันต่อยอดจาก หนึ่ง เค หนึ่ง ออกมาเหมือนอารมณ์เราลงเฟืองท้าย แล้วก็สอง
อ๋อ
เค สอง เป็นชุดชาม touring มหาชนเลย ยอดนิยมเลยแล้วก็มาสูตร C สอง เค สอง ตัวนี้ก็สูตรมหาชนเหมือนกัน เริ่มเริ่มที่ติดกันเยอะแล้ว เพราะว่าอารมณ์มันเหมือนลงเฟืองท้ายอ่ะ
คือสายพานทุกรุ่นเลยใช่ไหม
สายพานทุกรุ่นใช่ก็จะมีพวก Honda Yamaha นะครับ แต่พวก Vespa นี่ขอไว้ก่อน แล้วก็
อ๋อ
จี พี เอ็กซ์ นี่ก็ยังไม่มี มีหลักๆก็คือ Honda กับกับ
ยามาฮ่า
Yamaha สองรุ่น
ครับ
แค่นั้นแหละครับที่ทำเพราะว่าถ้ารุ่นอื่นเนี่ยมันมันเยอะครับ เพราะว่าเราจะต้องเขียนโปรแกรมเขียนอะไรใส่เข้าไป ฉะนั้นช่างตอนนี้หลักๆก็คือจะมี Honda แล้วก็ Yamaha เป็นหลัก แค่นี้ก็ช่างก็ทำไม่ไหวแล้ว เพราะว่าช่างทำคนเดียว
โอเคครับอันนี้นอกเรื่องเลยครับ
<laughs> เออได้ครับ
ไออ่า
เออ
กระจกไฟฟ้าเนี่ย
อ๋อกระจกไฟฟ้า
ราคาเท่าไหร่ครับ
อ่าโอเค ราคากระจกพับไฟฟ้าเนี่ยนะครับราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะ แล้วก็ค่าแรงติดตั้งฟรีนะครับ มีการรับประกันให้หนึ่งปีนะครับ ก็ช่างกิ๊งเองถ้า
อืม
เอ่อใครอยากรู้ว่าใครทำก่อนทำหลังเนี่ย search Google เลย กระจกพับไฟฟ้า Forza
ครับ
แค่นั้นละฮะเดี๋ยวจะเด้งช่างกิ๊งก่อนเลยคนแรก เพราะว่าช่างกิ๊งทำมาเจ็ดปีแล้ว ปีนี้เข้าปีที่แปด กระจกพับไฟฟ้าเนี่ยช่างกิ๊งริเริ่มแล้วก็ทำเป็นคนแรก
อ๋อ
ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างอยู่อยู่ที่ช่างกิ๊งหมด และทุกวันเนี่ยใหม่ล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวช่างกิ๊งเอากระจกพับไฟฟ้า
ติดใจกระจกไฟฟ้า
นี่กางออกครับ แล้วก็หุบเข้า
อ๋อ
แล้วก็กางออกสสวิตช์เขาอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยสวิตช์เขาอยู่ตรงนี้หุบเข้าหุบออกนะครับ โอเค
อืม
ก็เวลาใช้งานก็ไม่มีอะไรครับ กางเข้ากางออกได้
มันพับได้แบบปกติเลยใช่ไหม
ปกติครับอันนี้ก็
ฝืนอะไรได้หมดใช่ไหม
กดปุ่ม แล้วแล้วเวลาจอดปุ๊บง้างออกได้ปกติพับเก็บได้
อ๋อแสดงว่าถ้าล้มก็ไม่มีปัญหา
ถ้าล้มก็ไม่มีถ้าล้มแรงก็มีปัญหาก็คือหัก
โอเคครับ
โอเคนะ อันนี้ก็พับเก็บได้เวลาเวลาไปเฉี่ยวไปชนมันก็เก็บอย่างนี้ได้ แล้วเวลาใครมาเสยมันก็อย่างนี้ได้
อ๋อครับ
นะครับ แล้วก็ ปิดสวิตช์แจมันก็จะดับแบบ auto อย่างนี้เลยครับ
โอ้
มาตอนนี้ก็แล้วกัน ไอตัวนี้นะครับเป็นเป็นงานใหม่หมดเลยนะครับ เราสังเกตว่าพรีเมียม นะครับ นี่ครับ กระจกเป็นชุดเซตแบบนี้เลย มอเตอร์ฝังอยู่ข้างใน
อืม
ไม่ต้องกลัวน้ำเข้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
นี่น้ำเข้าอะไรก็คือสบายใช่ไหมครับ
สบายใช่ครับ ไอตัวนี้เป็นกล่อง control นะครับ เป็นกล่อง control มีสวิตช์นะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับ ชุดนี้เป็นงานที่งานสร้างขึ้นมาหมดเลยนะครับ ตัวนี้มีการร่วมพัฒนากับเพื่อนที่จีนด้วยกัน นะครับ เพื่อนที่จีนด้วยกัน ช่างเองนะครับ ก็นำมาให้สำหรับคนไทยอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาท แล้วก็มีค่าแรงติดตั้งฟรี จัดส่งฟรี มีการรับประกันให้หนึ่งปี นะครับ โอเค
นี่ครับก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ
ก็วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณช่อง Ride ไปเรื่อยนะครับ ที่มาทำสกู๊ปเล็กๆสำหรับช่างกิ๊งสำหรับชามแนว touring ต่างๆ อะไรพวกนี้ก็ฝากไว้ด้วย
ก็ ไม่เล็กนะผมว่าเพราะว่า <laughs> ของเล่นเยอะเหลือเกินครับ
ของเล่นสำหรับทุกๆคนอยากได้ลิ้มลองกันยังไงก็วันนี้ช่างกิ๊งต้องขอตัวไปก่อนครับผมสวัสดีคร
ครับ ครับสวัสัดีครับ
บ สวัสดีครับ
ก็จ่ายตังค์ครับ
ได้ครับ
<laughs> แล้วก็ เดี๋ยว ยังไง ถ้าดีเดี๋ยวบอกต่อนะ เดี๋ยวไป test ก่อน บ๊ายบาย
ครับ คือเครื่องไม่ได้ทำงานหนักเลยครับ เพราะว่ามันรู้สึกแบบไม่ฝืนเครื่องอ่ะ เออ แล้วผมปล่อยฟรีนะครับเนี่ย พอปล่อยพอปล่อยฟรีอ่ะ มันจะรู้สึกแบบไหลอ่ะ เออ มันเอาง่ายๆว่า smooth มากอ่ะ การกระชากอะไรคือแบบหายหมดเลย การกระชากก็ไม่ค่อยมีนะครับ เวลาเราปล่อยเราปล่อยเอ่อปล่อยคันเร่งอ่ะ การกระชากคือน้อยมาก
ในการ test มาเนี่ย ในความเร็วในเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลย ก็ฝากด้วยนะครับ ร้าน GLP Racing ใครที่กำลังมองหาชามซิ่ง ชามทัวริ่ง แนะนำร้านนี้เลยครับ ช่างเชี่ยวชาญ แล้วก็ให้คำแนะนำดี ความรู้แน่น แถม เป็นกันเองด้วย อืม ร้านชื่อ GLP Racing นะครับ ไปลองกันได้ อืมสำหรับวันนี้ก็ไปกันก่อนครับ สวัสดีครับ